วันที่ 31 มกราคม 2569 เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้เราภาวนามีสติ เหมือนมี ดวงไฟสปอตไลท์ ดูรูปดูนามที่กำลังนั่ง ได้ไหม แล้วก็มีสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว นะ ตามรู้ การเคลื่อนไหวอิริยาบถ รูปเดิน รูปยืนรูปนั่งรูปนอนตามรู้ ขยับตามรู้ได้ไหมแต่เหมือนมีสปอตไลท์ หรือดวงไฟแบบสปอตไลท์ส่อง แล้วก็ตามรู้ ตามรู้ ตามรู้กายบ้างตามรู้ลมหายใจบ้าง ได้ไหม เพราะนั้นวันนี้ ภาวนาหลับตาเหมือนมีดวงไฟสปอตไลท์ดูรูปดูนาม แล้วก็มีความรู้สึกตัวเห็น ด้วยความรู้สึกตัวด้วยการตามรู้ลมหายใจ สปอตไลท์ดวงไฟสปอตไลท์ก็เหมือนจิตเห็นรูปนั่ง ด้วยการดูรูปดูนามที่กำลังนั่ง ความรู้สึกตัวที่ตามรู้ก็คือใจ วันนี้เราฝึกไปที่จิตกับใจเลยไงนะ ฝึกไปที่จิตกับใจ หรืออีกทีหนึ่งอีกในหนึ่งก็ฝึกคือฝึกให้มีสติคอยดูรูปนั่ง สัมปชัญญะรู้สึกตัวถึงลมหายใจตลอดเวลาหรือรู้สึกตัวทั้งกายและลมหายใจ เพราะนั้นเราจะเห็นรูปนามแยกกัน เราจะเห็น รูปก็คือรูปนั่งกับลมหายใจนามก็คือดวงจิต ที่ตามดูแล้วก็ใจที่ตามรู้ เพราะนั้นวันนี้เราจะฝึกแยกรูปแยกนาม อันนี้ก็เป็นวิปัสสนาเลยเพราะนั้นในวิปัสสนา จะมีคำว่า นามรูปปริเฉทญาณ เห็นรูปเห็นนาม ลืมตาก็ได้เราฝึกทั้งลืมตาหลับตาแล้วนะ คือฝึกไปที่ จิต เปรียบเหมือนดวงไฟ คอยดูรูปดูนาม แล้วก็ใจตามรู้ลมหายใจ ที่ระลึกถึงวิธีนี้ เป็น อุบายที่ดีมาก ของ อาจารย์แนบมหานีลานนท์เหมือนมี ดวงไฟ scanning เพราะนั้นในฝรั่งหลักสูตร Mindfulness เนี่ยเขาจะมีการฝึก scanning ตัวเอง สแกนตัวเองจากข้างบน แล้วที่ฝึก วิธีสอนวิธีนี้เพราะว่าไปเจอคนออสเตรเลียคนหนึ่งโห คิดฟุ้งเอาไม่อยู่เลย นะให้รู้สึกตัวให้ผ่อนคลายก็เอาไม่อยู่ แล้วพอดีเขาเป็น อะไรนักคอมพิวเตอร์ เขาบอกว่าเอานั่งเหมือนมีโดรนอยู่บนหัว เขาสงบเลยตาเขาตื่นแววตาตื่นเลยเพราะนั้นเวลาใครที่ฟุ้งมากๆนะให้เหมือน มีโดรนหรือเหมือนมีดวงไฟส่องเห็นตัวเองเนี่ย อันนี้เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่ฟุ้งซ่านมากๆหรือคนที่ง่วงเวลาง่วงมากๆนะโยให้เหมือนมีดวงไฟ ดูตัวเองอะดวงไฟไม่ใช่ดวงไฟแบบเปลวไฟนะ ดวงไฟเหมือนไฟฉายเหมือนกับสปอตไลท์ไฟแบบ lamp อะนะ อันนี้คือจิต อันนี้คือใจ พอโยมแยกจิตออกมาจากความคิดได้อยู่เหนือความคิดปั๊บโอ้โหลมหายใจสบายเลยโยมแยกอันนี้ก่อนสิ ดูรูปดูนามจากจิตยกอยู่เหนือ กายแล้วเห็นกายบุญเหมือนอยู่บนเหนือสมองโยมอะเหนือศีรษะโยมอะ หรือเหมือนโดรนที่อยู่เหนือศีรษะโยม ในยุคนี้เราเรียกโดรนสมัยคุณ อาจารย์แนบยังไม่มีโดรน <laughs> มีแต่ มีเพิ่งมีไฟแบบแลมป์ <laughs> สงบเลยเนี่ย เมื่อไรที่จิตมันอยู่เหนือความคิด คุณแม่แนบอาจารย์แนบท่านใช้คำว่าเอาเหมือน รู้สึกตัวว่ามีอะไรบางอย่างเหมือนดวงไฟส่องเห็น คนคนนี้กำลังนั่งภาวนา เอาแค่บทเรียนแรกก่อนดิ เหมือนมีคนคนนี้ เห็นจากดวงจิตเราอะ มันจะเห็นทั้งกายทั้งลมหายใจเลยนะ เอาแค่บทเรียนของคุณแม่อาจารย์แนบเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ยังมีสำนักของท่าน มูลนิธิแนบมหานีลานนท์พุทธมณฑลสาย 5 แล้วนั่งตัวตรง ไม่งั้นเดี๋ยวดวงไฟมันหล่น นั่งตัวตรง ถ้าใน อะไรอะ ในพระไตรปิฎกก็จะบอก เหมือนมี อะไรอยู่บนหัว ทุกคน เดี๋ยวจะให้เอาFor you have a lamp on your head. You keep the three women here in front. Okay. อ้าวสามคนสี่คน for women only. Three and there. โอเค เห็นไหม อันนี้ไอ้ที่เอาวางบนหัวนี่ มีวัดหลวงพ่อสายหลวงพ่อชาวัดหนึ่ง ยังเอากล่องไม้ขีดวางบนหัวอยู่เลย ตั้งเลยอันนั้นน่ะนั่นน่ะรับรองหายง่วงเลยนั่งไงก็ไม่ง่วง แต่ถ้าวันนี้ใครหล่นนะจากศีรษะนะต้องไปล้างส้วมนะ ห้ามหล่นจากศีรษะ อันนี้กติกาของวัดหนึ่ง ในสายอาจารย์ชาเขาจะเอากล่องไม้ขีดวางข้างบน วันนี้ถ้าใครหล่นแล้วก็วันนี้จะต้องไปกวาดลานวัด เนี่ยแค่นี้เอง ให้เลยเนี่ยหล่นบ่อยนักให้เลย เนี่ยนะ จะนั่งทำงานเหมือนมีอะไรอย่างโยนศีรษะห้ามหล่นนะ สงบไหม เนี่ยแหละของอาจารย์แนบมหานีลานนท์ท่านบอกมันมีตะเกียงมีดวงไฟอยู่บนหัว แล้วก็หลับตา แล้วก็ใจเราให้ตามรู้ลมหายใจ ตามรู้ ความรู้สึกของลมหายใจเข้า ยาวปานนี้อย่างไร ตามรู้ความรู้สึกของลมหายใจออกทั้งอาการและความรู้สึกอาการหายใจเข้า ยาวปราณีตแล้วรู้สึกยังไง ได้ผลชะงักเลยไม่มีใครสับประงกแล้วรอบนี้ เหมือนดูตัวเองจากข้างบน เหมือน scanning สแกนรูปนั่ง สงบเลย เพราะจิตมันอยู่เหนือความคิด แล้วจากนั้นใจอยู่เหนืออารมณ์ด้วยการเจริญเมตตาจิต แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว หลับตาเนื้อแต่ข้างในเหมือนเปิดตากว้างๆได้ไหม มันจะเกิดสภาวะความสงบจากอากาศธาตุ ขยายตัว นั่งยังไงไม่ให้ สิ่งที่ยางวางบนศีรษะไม่ให้หล่น นั่นน่ะแสดงว่ามีสติ แล้วนอกจากไม่หล่นแล้ว ให้เห็นรูปเห็นนามที่กำลังนั่งเนี่ยแหละคือวิปัสสนา แล้วนั่งตัวตรง แต่ไม่เกร็งผ่อนคลาย จิตเห็นรูปเห็นนามที่กำลังนั่งกำลังหายใจ ใจก็รู้สึกตัวถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หลับตาเนื้อแต่ข้างในให้เหมือนเปิดตากว้างๆสิ ทำตาโตๆข้างในสิ แล้วทำตาโตๆมองไปข้างหน้ามองกว้างมองไกลด้วยสิ สติ มองเห็นรูปนั่งหรือมองเห็นรูปนามที่กำลังนั่งและหายใจ สัมปชัญญะความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นถ้าเราตามรู้ลมหายใจ เวลาเผลอเราก็กลับมาระลึกแล้วก็ตามรู้ลมหายใจใหม่ ตามรู้ให้ดีลมหายใจเข้าไปไง ตามรู้ให้ดีลมหายใจออกเป็นยังไง รู้สึกตัวให้ดี มีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดีแล้วจากนั้นเราก็ทบทวน จากนั้นเราก็ทบทวนให้ดีมัน มีดูรูปดูนามไหมจากสติที่อยู่เหนือความคิด แล้วก็มีการ ระลึกรู้กลับมาที่ลมหายใจตอนนี้สำคัญคือระลึกรู้ลมหายใจเนี่ย ต่อเนื่องได้นานเท่าไหร่ไหนลองนั่งดูที่ว่าการระลึกรู้ของเราเป็นไงต่อเนื่องไหม แสดงว่ากำลังจะเริ่มโงกแล้วมาเล่นหล่นก่อน <laughs> กำลังจะเริ่มเคิมๆเล่นหล่นจากศีรษะเลย อันนี้มีในพระสูตร The Beauty Queen สูตร สอนเรื่องสติ ภิกษุทั้งหลายมีสติมีอย่างไรเล่า เปรียบเสมือน มีสตรีงดงามฟ้อนรำอยู่เบื้องหน้าเธอ แต่เธอมี เขาเรียกว่ามี กระบอกเล็กๆมีน้ำมันเต็มกระบอกนะมีถ้วยตะไล แล้วมีน้ำมันเต็มถ้วยตะไล เธอเห็นสตรีฟ้อนรำอย่างไรแล้ว น้ำมันที่เต็มถ้วยตะไลไม่กระเซ็นออกมาแม้แต่หยดเดียว ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันกระเซ็น เหมือนมีบุรุษง้างดาบอยู่ข้างหลัง คอเธอขาดนะ คือบุรุษเขาไม่รู้หรอกว่าเธอส่งจิตออกนอกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันกระเซ็นออกนิดเดียวแสดงว่าเธอส่งจิตไปที่สตรีกำลังฟ้อนรำอยู่เบื้องหน้าเธอแม้สตรีจะยั่วยวนเธอยังไงแต่น้ำมันโยมน้ำมันไม่กระเซ็นออกจากตะไลได้ไหม เพราะนั้นไม่ว่าโยมจะนั่ง ถ้าโยมตามรู้ลมหายใจเนี่ย เทียนที่วางบนศีรษะจะไม่หล่นแต่ถ้าโยมลืมตามรู้ลมหายใจเมื่อไหร่นะเทียนจะหล่น โอเคไหม ตลับเทียนข้างบนไหนลองตามรู้ลมหายใจสิโยม มันจะตื่นรู้เบิกบานมันไม่หล่นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่โยมเผลอไม่ตามรู้ลมหายใจมันจะหล่น <laughs> แสดงว่าเผลอสติ เผลอสติ ไม่อยู่กับปัจจุบันเพราะนั้น มีสติให้ดีหมายถึงต้องรู้สึกตัวให้ดีตามรู้ลมหายใจ ทุกขณะถ้าทุกขณะเราเรียกว่ารู้สึกตัว รู้สึกตัวก็คือ มันมาจากภายในไอ้ตรงที่เรามีตะไลอยู่บางบนศีรษะคือสติภายนอกเนี่ยนะ แต่ถ้าเรารู้สึกตัวให้ดีนะไม่ให้น้ำกระเซ็นน้ำมันกระเซ็นออกมาไม่แต่หยดเดียวนะคือโยมนั่งไงก็ได้ให้รู้สึกตัวลมหายใจตามรู้ตามรู้ไปวันนี้เราตามรู้แต่รับรอง โยมจะตื่นโล่งแล้วโยมมีเมตตาอยู่ภายในด้วยแล้ว เบา ปลอดโปร่งเบิกบาน ลมละเอียดปานนี้ยังไงใจเราก็รู้สึกตัวได้ตลอด พอใจรู้สึกตัวแล้วมีปีติด้วยมีสุข มี enjoy อยู่กับลมหายใจเขาเรียกว่า enjoy มีความสุขอยู่กับปัจจุบันทุกขณะลมหายใจเข้า ไม่หล่นเลย ตลับเทียนที่บนศีรษะไม่หล่นแต่ถ้าเมื่อไหร่โยมเริ่มไม่มีความสุขกับลมหายใจนะมันจะเริ่มหล่นโอเคนะ ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดีแล้วเราก็ฝึกให้ใจตามรู้ลมหายใจอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลา พอเผลอเรารู้สึกได้ว่ามันจะหล่นแล้วเราก็รู้สึกตัวกลับมา แล้วก็เผลอรู้สึกตัวกลับมาต่อไปมันจะเป็นรู้สึกตัวที่แท้จริง แล้วเราก็รู้สึกตัวลมหายใจให้ดี พิจารณาไปด้วยเลยพิจารณาจากความรู้สึกตัว จากภายในใจเรารู้สึกตัวให้ดีพิจารณาให้ดีลมหายใจเบาละเอียดประณีตยังไง พิจารณาให้ดีรู้สึกตัวให้ดี แล้วลองตั้งกายตรงสิ มันจะรู้สึกตัวตื่นสดชื่นเบิกบาน เราก็อยู่กับลมหายใจแต่ละขณะแต่ละระยะ ไม่เผลอพร้อมกับพิจารณาลมหายใจอาการและความรู้สึกของลมหายใจ ปานีตยังไงหนักเบายังไงปานีตยังไงพิจารณาพิจารณาพิจารณาการพิจารณาจากความรู้สึกตัวมาจากภายในใจและจะทำให้ใจรู้ตื่นและเบิกบาน ดังนั้นเราก็ทบทวนให้ดี สติและความรู้สึกตัวเราเป็นยังไงทบทวนให้ดี มีความสงบปลอดโปร่งสดชื่นเบิกบานยังไง แล้วเราก็แผ่เมตตาให้กับผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติบิดามารดาครูบาอาจารย์บุตรหลานบริวารหรือแม้แต่ศัตรู วิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็แผ่เมตตาให้แก่กันในกันในที่นี้ แล้วก็ยิ้มมาที่จิตใจตัวเองเมตตาที่เราแผ่ออกไปไม่มีประมาณก็จะกลับมาสู่ใจเราให้ใจเรารู้สึกตื่นและเบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปและมีธรรมะเป็นที่เจริญในใจยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านเถิด